สวัสดีค่ะนักเรียนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป ห้า นะคะ วันนี้ค่ะคลิปที่สี่ของเรานะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของมุมแย้ง มุมภายใน แล้วก็มุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักมุมแย้งกันก่อนนะคะ นักเรียนคะ Kru Bumbim จะเริ่มจากการสร้างเส้นตรงสองเส้นนะคะ ก็คือเส้นตรงกขนะคะ แล้วก็เส้นตรงคงค่ะ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องขนานกันนะคะ เส้นตรงกขและคงนะคะ โดย Kru Bumbim จะลากเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นค่ะ เป็นเส้นจชนะคะ ตัดตรงเส้นตรงกขแล้วก็คงนะคะ คราวนี้มันก็จะเกิดมุมสองอ่าจุดอีกสองจุดนะคะ นักเรียนคะ ก็คือจุดดอเด็กแล้วก็จุดตอเต่านะคะ ตอนนี้นะคะเราจะรู้แล้วค่ะว่า เส้นตรงที่ตัดลงมานะคะ มันจะทำให้เกิดมุมที่เรียกว่ามุมภายในขึ้นนะคะ สี่มุมด้วยกันค่ะ และมันก็จะเกิด มุมแย้งขึ้นมานะคะ ซึ่งในมุมภายในเนี่ยจะอยู่เยื้องกันคนละข้างของเส้นตัด เราจะเรียกว่ามุมแย้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมภายในกันก่อนนะคะ ที่เกิดขึ้นสี่มุมที่ Kru Bumbim บอกนะคะ มุมแรกนะคะก็คือมุมที่หนึ่งตรงนี้นะคะ อันนี้คือมุมภายในนะคะ นักเรียน มุมที่สองนะคะ แล้วก็มุมที่สามและมุมที่สี่ค่ะ คราวนี้มุมแย้งอยู่ตรงไหนอ่ะ มุมแย้งนะคะจะอยู่ระหว่างตรงข้ามกันนะคะ ตัวอย่างเช่นอะไร เนี่ยค่ะ สี่กับหนึ่ง เห็นไหมคะ เขาแย้งกันอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะ สามกับสอง เห็นไหมคะ เขาแย้งกันอยู่ตรงนี้อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือมุมภายใน ส่วนมุมแย้งคือมุมที่เกิดขึ้นตรงข้ามของเส้นตัดนั่นเองนะคะ เราเรียกว่ามุมแย้งนะคะ คราวนี้นะคะเรามาสรุปกันนะคะ จากภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะสรุปได้นะคะว่า มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม และก็มุมที่สี่นะคะ เขาเรียกว่ามุมภายในอ่า ส่วนมุมที่หนึ่งกับมุมที่สี่นะคะ และก็มุมที่สองกับมุมที่สามเนี่ย เราจะเรียกว่ามุมแย้งนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของมุมภายในแล้วก็มุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ นักเรียนคะ Kru Bumbim จะสร้างเส้นตรงสองเส้นขึ้นมานะคะ ก็คือเส้นตรงพมและเส้นตรงชซนะคะ และลากเส้นตรงหนึ่งเส้นตัดตรงสองคู่นี้นะคะ ก็คือเส้นตรงอคค่ะ คราวนี้ค่ะมันจะก็จะเกิดจุดตัดใช่ไหมคะ เราก็จะได้มุมภายในแล้วก็มุมภายนอกแล้วนะคะ นักเรียน มุมภายนอกก่อนเลยนะคะ ก็คือมุมที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ มุมที่สอง อันนี้ก็คือมุมภายนอกนะคะ และมุมภายในค่ะ มุมที่สาม มุมที่สี่ ก็คือมุมที่อยู่ด้านในนะคะ ต่อไปค่ะ มุมที่ห้า อันนี้ก็คือมุมภายในเหมือนกันนะคะ มุมที่หก นี่ก็มุมภายในค่ะ และมุม ที่เจ็ดเป็นมุมภายนอกนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างนอกเส้นตัดนะคะ และมุมที่แปดนะคะ คราวนี้เรามาสรุปจากรูปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในเรื่องของมุมภายในแล้วก็มุมภายนอกนะคะ นักเรียนคะเราก็จะได้ว่ามุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่เจ็ด และมุมที่แปดนะคะ เป็นมุมภายนอกนะคะ ก็คือมุมที่อยู่ด้านนอกนั่นเองนักเรียนสังเกตดูนะคะเดี๋ยว Kru Bumbim ติ๊กให้อีกทีหนึ่งเนาะเนี่ยค่ะ ที่เป็นสีดำๆเนี่ยค่ะ ก็คือมุมภายนอกนะคะเนี่ยมุมภายนอกคืออยู่ระหว่างเส้นนอกวงนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ มุมที่สาม มุมที่สี่ มุมที่ห้า และมุมที่หกนะคะ เป็นมุมภายในนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นมุมภายในก็มันอยู่ด้านในนะคะ เนี่ยค่ะ สาม สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็หก ตรงสีม่วงนี้ก็คือมุมภายในทั้งหมดนะคะ เรียบร้อย จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำความเข้าใจในเรื่องของมุมแย้ง มุมภายใน แล้วก็มุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ก็คือมุมทุกมุมจะเกิดขึ้นได้ เมื่อเรามีเส้นตัดขวางขึ้นมาบนเส้นขนานสองเส้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะนักเรียนคะ เดี๋ยวคาบหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในบทเรียนใหม่นะคะสำหรับวันนี้ Kru Bumbim ต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมทบทวนบทเรียน แล้วก็อย่าลืมทำงานทำการบ้านที่ Kru Bumbim มอบหมายให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ